เรื่องราวของไอดอลหนุ่มกิกวังที่หลงรักเพื่อนสาวสมัยมัธยม และต้องเก็บซ่อนความรักให้เป็นความลับ เรื่องราวจะจบลงแบบไหน ติดตามได้ใน 20's 20 year old คิมฮเยริม สาวน้อยวัย 20 พยายามแต่งหน้าสวยด้วยมัสคาร่าของเธอ เพื่อแปลงโฉมตัวเองให้สวยโดดเด่น ตอนไปงานเลี้ยงกับรุ่นพี่ที่ชมรม แม้จะดูวิธีแต่งหน้าแต่งตามาซะดิบดี แต่ดูเหมือนผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เป็นดั่งที่คิด ที่คิดว่าจะเปลี่ยนตัวเองให้สวยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้กลับเป็นหมีแพนด้าซะงั้น แต่กระนั้นนางเอกของเราก็ยังอุตส่าห์ใส่ชุดสวยไปงานได้อยู่ดี พร้อมกับรองเท้าส้นสูงที่สูงถึง 9 เซนติเมตร แม้จะลำบากลำบนกับรองเท้าและการขึ้นรถเมล์ที่แออัดยัดเยียดอย่างกับปลากระป๋อง แต่สุดท้ายแล้วนางเอกก็พาตัวเองไปถึงงานเลี้ยงจนได้ เมื่อมาถึงก็นั่งชะเง้อมองหารุ่นพี่คนหนึ่งที่นางเอกแอบชอบ และเมื่อเขามาถึงก็ทักทายนางเอก นั่นทำให้นางเอกรู้สึกว่าเธอพอจะมีหวังอยู่นะเนี่ย แถมเมื่อเพื่อนๆแซวรุ่นพี่ว่าเมื่อวานเขาเมาแอหัวทิ่มอยู่ที่ห้องชมรมใช่ไหม รุ่นพี่ก็เอามือมาปิดหูนางเอกแล้วบอกกับเพื่อนไปว่า ต่อหน้านางเอก พวกนายมาพูดแบบนี้ฉันก็อายนะสิ แล้วก็บอกกับเพื่อนๆไปว่า วันนี้ฉันจะเลี้ยงเองละกันนางเอกก็ถึงกับตกอยู่ในภวังค์เพราะรุ่นพี่ที่มีท่าทีอ่อนโยนและดีกับเธอมาก แถมยังมาลูบหัวเธอเบาๆอีก พอเข้าห้องน้ำก็ถึงกับคิดว่าสิ่งที่รุ่นพี่ทำแม้มันจะดูเชยไปสักหน่อย แต่เธอก็ถูกใจกับสิ่งนี้ จนแทบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่นางเอกรีบแอ๊บสวยออกมาจากห้องน้ำแต่พอออกมาอย่างกระหนังคนละม้วนแต่รุ่นพี่ดันไปป้อหญิงอื่นซะงั้นแล้วรุ่นพี่ก็เดินออกไปนอกร้าน พร้อมส่งข้อความมาหานางเอกให้ออกไปเจอกันแค่2คน เมื่อนางเอกเห็นข้อความก็ดีใจมาก ตื่นเต้นซะเกินเหตุแต่รุ่นพี่ก็แอบเห็นและรู้อยู่ว่านางเอกนั้นก็แอบชอบเขานางเอกจึงมาเดินเล่นกับรุ่นพี่ เดินเดินก็เกิดสะดุดขาตัวเอง เขาอ่อนซะงั้น แล้วรุ่นพี่ก็ช่วยพยุงไว้ โอ้ยงานมโนของนางเอกก็พุ่งขึ้นมาทันทีราวกับว่าตอนนี้เธอกำลังเต้นรำสุดโรแมนติกอยู่กับรุ่นพี่ โลกใบนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วรุ่นพี่ก็ถามนางเอกว่าเจ็บขาไหมไปพักก่อนดีกว่า แล้วนางเอกก็เห็นโมเตลอยู่แถวนั้น รุ่นพี่พยายามจะชวนเธอเข้าไปที่โรงแรม ในใจของนางเอกสับสนไปหมด ถึงเธอจะแอบชอบเขา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยอมให้เขาทำแบบนั้นนางเอกจึงวิ่งหนีออกมาจากโมเตล แล้วก็ร้องไห้เสียใจ ที่รุ่นพี่ที่เธอแอบชอบ ที่เธอมองเขาว่าอ่อนโยนแสนดี แต่เขาก็คิดกับเธอแค่เรื่องแบบนั้นนางเอกผิดหวังมาก ก็มานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ริมถนน พร้อมๆกับความรักในวัย 20 ของเธอก็จบลงแค่นั้นนางเอกร้องไห้เสียใจเรื่องรุ่นพี่เป็นบ้าเป็นหลังอยู่ 3 วัน แถมน้ำท่าก็ไม่ยอมอาบอีกด้วย กายองเพื่อนสาวรูเมทต้องเตือนว่าควรสระผมได้แล้วนะ และก็เลิกทำแบบนี้ได้แล้ว ต่อมากายองที่เป็นแฟนคลับวงบีดจึงได้ลากนางเอกมาดูคอนเสิร์ตเป็นเพื่อนเธอ และกายองก็กรี๊ดกีกะวังเอามากๆ และที่ชวนนางเอกมาด้วยก็เพื่อให้นางเอกนั้นได้หายเครียดบ้าง แต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่ได้ชอบดูสักหน่อยเครียดกว่าเดิมอีกนะเนี่ย กายองยังแอบอิจฉานางเอกที่เคยเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกับกีกะวัง แต่ก็อดเสียดายที่นางเอกน่าจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้จะได้เป็นประโยชน์กับเธอหน่อยนางเอกก็บอกว่าใครจะไปรู้ว่าเขาจะดังขนาดนี้ล่ะ ความน่ารักและความเท่ของกีกะวังในตอนนี้มันช่างต่างจากคนที่นางเอกเคยรู้จักเมื่อตอนนั้น หลังคอนเสิร์ตจบกายองและเหล่าสาวๆก็พากันกรูเข้าไปหาไอดอลของพวกเขา นางเอกที่ไม่ได้เป็นติ่งอะไรกับเขาด้วยก็ต้องจำใจตามมาแถมรองเท้าของเธอก็ดันหลุดจึงต้องวิ่งตามรองเท้าเข้าไปกับกลุ่มสาวๆเบียดเสียดเข้าไปกับกลุ่มนั้นแล้วไอดอลหนุ่มกีกะวังก็หยิบรองเท้าขึ้นมาให้นางเอกนางเอกแทบหลบหน้าหนีเขาไม่ทันเพราะการเจอในสภาพนี้บอกเลยว่าพังสุดๆเห็นสารรูปตัวเองในตอนนี้นางเอกก็แทบอยากจะมุดหน้าหนีนางเอกทักทายเขาแล้วก็ถามว่านายจำฉันไม่ได้เหรอแล้วนางเอกก็นึกถึงเรื่องราวตอนสมัยมัธยมเธอกับกีกะวังก็สนิทกันมากทั้งคู่นั่งรถประจำทางกลับบ้านด้วยกันขณะที่กำลังนั่งฟังเพลงอยู่เขาก็ได้จูบเธอและนั่นเป็นจูบแรกของเธอด้วยแล้วนางเอกก็มโนไปว่าเขาจำเธอได้ดีแถมยังเอารองเท้าคู่สวยมาให้เธอด้วยราวกับว่าเจ้าชายตามหาซินเดอเรลล่าเจอยังไงอย่างนั้นแต่สรุปว่างานมโนของนางเอกก็จบเขาไม่แม้แต่จะทักทายเธอแล้วก็รีบขึ้นรถไปนางเอกนั่งรถกลับบ้านก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่าเลิกจิ้นได้แล้วเยคนโง่รองเท้าเก่าๆจะกลายเป็นรองเท้าแก้วได้ยังไงเขาจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำแต่แล้วโชคชะตาก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆนางเอกได้รับข้อความจากกีกะวังที่ส่งมาทักทายเธอโดยถามว่าไม่เจอกันนานแล้วนะคิมาเยริมแล้วนางเอกก็ได้นึกถึงตอนที่เธอดื่มเบียร์ครั้งแรกในวัย 20 เธอเมาไม้มากแล้วเวลาเมาเธอก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนใจกล้าบ้าบิ่นเคยตบหน้ารุ่นพี่จนคว่ำมาแล้วแต่พอส่างเมาก็แทบไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไปบ้างแล้วตอนนี้ก็เช่นกันเธอกำลังอยู่กับกีกะวังแล้วเขาก็กำลังจะจูบเธอนางเอกไม่รู้เลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเธอควรจะตบหรือผลักเขาออกไปดีเนี่ยหรือควรจูบตอบกับเขากันดีโอ้ยบอกเลยว่าเป็นแอดหน่อยละไม่ได้จูบก่อนตบได้ไหมเนี่ยระหว่างที่นางเอกกำลังคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้หนังก็จะเล่าย้อนไปตอนที่นางเอกหลังจากผิดหวังจากรุ่นพี่เพื่อที่จะลืมเขาเธอจึงไปดัดผมและระหว่างที่ดัดผมอยู่กีกะวังก็ส่งข้อความมาหาเธอทั้งคู่โต้ตอบกันผ่านโปรแกรมแชทราวกับว่าทั้งคู่สนิทกันเขาอยากรู้ว่าเธอมาดัดผมทำไมอยู่ที่ร้านไหนถ้าไม่บอกจะออกไปหาแล้วนะนางเอกก็บอกไปว่าร้านอะไรหลังจากนั้นนางเอกก็เล่นโซเชียลเลื่อนไปเห็นภาพคู่ของรุ่นพี่ที่กำลังคั่วกับสาวคนหนึ่งแล้วมือก็พาดกดโดนไปหารุ่นพี่นางเอกได้แต่ภาวนาว่าขอให้รุ่นพี่อย่าตอบกลับมาหาเธอแต่แล้วรุ่นพี่ก็ส่งข้อความตอบกลับมาทักทายว่าไม่เจอกันนานเลยนะและขอโทษเรื่องในวันนั้นแล้วกำชับนางเอกอย่าพูดถึงเรื่องนี้กับแฟนใหม่ของเขากลัวเธอจะเข้าใจผิดซึ่งก็น่าจะเป็นเด็กในคณะเดียวกันหลังจากดัดผมเสร็จนางเอกจึงไปซื้อเบียร์มาดื่มประชดรักแล้วก็ด่ารุ่นพี่แต่กระป๋องเบียร์มันก็ดันร่วงลงพื้นกลิ้งไปกับพื้นนางเอกตามเก็บจนเจอเข้ากับกีกะวังแล้วเขาก็ทักทายนางเอกว่าคราวก่อนเป็นรองเท้าคราวนี้เป็นกระป๋องเบียร์ซุ่มซ่ามชะมัดฉันไงอีกีจำไม่ได้เหรอนางเอกอารมณ์นี้คือไม่ได้อยากเจอสักหน่อยคนกำลังเสียใจอยู่นะเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเดินตามมาตั้งนานแล้วสงสัยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะหันกลับมาสักทีแล้วก็ถามนางเอกว่าเธอร้องไห้อยู่ใช่ไหมนางเอกก็บอกว่านายก็เห็นอยู่จะถามทำไม และคิดในใจว่ายิ่งเห็นรอยยิ้มสดใสของเขา น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาเอง มันช่างน่าอายชะมัด เขาก็ถามเธออีกว่าทำไมจู่ๆร้องไห้ล่ะ หรือเป็นเพราะเขาคราวก่อนไม่ได้บอกลาเธอ ไม่ได้โทรหา แค่ส่งข้อความแชท ตารางงานเขาแน่นมาก เขายุ่งมากเลยนะนางเอกก็คิดถึงเรื่องในอดีต ตอนที่พวกเขาอายุ 16 เขาก็มักสารภาพผิดในสิ่งที่เขาคิดว่าตัวเองทำผิดเหมือนเดิมเป๊ะนางเอกจึงบอกว่านายยังเหมือนเดิมเลยนะ นิสัยไม่เคยเปลี่ยน ฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะนายสักหน่อย แล้วสาวๆที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อแถวนั้น ก็จำไอดอลกีกวังได้ เมื่อเห็นอยู่กับผู้หญิงคนอื่น จึงพากันกรี๊ดกราดตามถ่ายรูปกันใหญ่ กีกวังจึงจับมือนางเอกและพาวิ่งหนี เหมือนตอนในวัย 16 ที่พวกเขาเคยจับมือกันวิ่งเล่นอย่างสนุก ทั้งคู่แอบมาหลบพวกติ่งสาวๆอยู่ในพุ่มไม้ ในใจของนางเอกก็แอบหวั่นไหว ตอนนี้เขาคือกีกวังไอดอลหนุ่มคนดัง แต่ขณะเดียวกันก็คืออีกีเพื่อนซีคนสนิทของเธอ แล้วเธอก็หัวเราะขึ้นมา จนเขาต้องอดถามไม่ได้ว่ายิ้มอะไรนางเอกก็ตอบว่าไม่มีอะไร อีกีก็ยิ้มแหมบอกเลยว่ารอยยิ้มนี้ละลายใจหนักมากจ้า ไม่ใช่นางเอกนะจ๊ะแอดเอง แล้วนางเอกก็พาอีกีมาที่บ้าน ซึ่งก็เหมือนกับตอนเด็กๆที่อีกีชอบมาที่บ้านของเธอ และโชคดีที่วันนี้กายงไม่ได้อยู่บ้าน แล้วนางเอกก็บอกว่าจะให้เขาอยู่แค่ 30 นาทีเท่านั้น อีกีก็บอกว่าเธอเนี่ยใจดำจังเลยนะ แล้วก็เปิดเบียร์ชวนนางเอกมาดื่มด้วยกัน แล้วเขาก็แอบเห็นชุดชั้นในสีแดงที่นางเอกตากไว้ แล้วก็แซวนางเอก นางเอกก็ต้องไปบังเอาไว้เพราะความอายมาก แล้วก็บอกให้เขากลับไปได้แล้ว พวกติ่งคงกลับบ้านไปหมดแล้วล่ะ นางเอกเข้ามาในห้องแล้วก็หยิบสมุดรุ่นออกมาดู อมยิ้มกับรูปภาพของอีกีและตัวเองในวัยเด็ก พอออกมาก็คิดว่าเขาคงกลับไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ อีกีดันไปอาบน้ำและบอกว่าเขาร้อนมากเหงื่อออกมากเลยล่ะนางเอกก็ด่าว่าบ้าไปแล้วมาอาบน้ำในบ้านคนอื่นได้ยังไงเนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อีกีก็บอกว่าแก้ผ้าอยู่จะให้ออกมาทั้งอย่างนี้เลยเหรอนางเอกก็บอกว่าห้ามออกมานะ ทั้งที่ใจก็อยากให้เขาออกไป แต่พอเห็นเขายังอยู่ เธอก็แอบดีใจ แล้วอีกีก็ร้องเพลงที่นางเอกเคยฟัง เมื่อ 4 ปีก่อนทำให้นึกถึงตอนที่เขาขโมยจูบแรกของเธอเมื่อ 4 ปีก่อน มันเป็นจูบที่เธอไม่ได้เตรียมใจไว้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือมือของอีกีนั้นมาดันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางทำให้เธอเข้าใจว่าเขาคิดแบบนั้นกับเธออย่างก็จบลง เธอปฏิเสธไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีก รักแรกของเธอก็จบลงเช่นกัน ตอนเด็กนางเอกก็คงคิดว่าความรักมันใสๆแค่จูบอะไรทำนองนั้น เธอจึงเสียใจที่พระเอกทำแบบนั้น เพราะนั่นเป็นรักแรกของเธอ แล้วก็ด่าอีกีว่านายทำทุกอย่างพังหมด พระเอกก็บอกว่าฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาด ไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอเจ็บปวด แล้วก็ขอโทษนางเอก ขอโทษที่ไม่ได้ลงจากรถเมล์ตามไปด้วย ขอโทษที่ไม่โทรหาทันที แล้วก็ขอโทษนางเอกเป็นร้อยครั้ง เพื่อให้นางเอกสบายใจขึ้น แล้วนางเอกก็สบายใจขึ้น เขาหยอกล้อลูบหัวเธอเบาๆ จนเธอคิดว่าถ้าได้ปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ตอนนั้น สิ่งต่างๆ ระหว่างพวกเขาจะเปลี่ยนไปไหม แล้วนางเอกก็พยายามนึกถึงเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น หนังก็จะตัดมาตอนที่ทั้งคู่กำลังจะจูบกัน เธอนึกขึ้นมาได้แล้วว่า ได้ข่าวว่าอีกีนั้นเป็นลมจนต้องนอนโรงพยาบาล กายองโทรมาบอกเธอแบบนั้น แล้วทำไมเขามาอยู่ที่นี่ เธอจึงได้เปิดแขนเสื้อของเขา ก็พบรอยเข็มให้น้ำเกลือ แล้วก็ถามว่านายควรอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ มาทำอะไรที่นี่ มาหาฉันทำไม เขาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเธอถามฉันเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ฉันเพิ่งตอบไปเอง สงสัยเธอคงจะเมามาก แล้วก็บอกนางเอกว่าเห็นว่าเธอไปดัดผมมา คิดว่าอาจมีเรื่องเกิดขึ้นกับเธอ ก็เลยเป็นห่วงนางเอกก็บอกว่าห่วงตัวเองก่อนเถอะ แล้วเขาก็บอกว่าที่ห่วงเธอก็เพราะฉันชอบเธอไงล่ะ ฉันชอบเธออยากมาเจอเธอให้เร็วกว่านี้ แต่ก็ไม่กล้าพอ ตอนนี้นางเอกก็เริ่มส่างเมาแล้วจ้า เขาก็ถามว่าเธออยากถามอะไรอีกไหม จับแก้มนางเอกแล้วก็ยิ้มนางเอกพยักหน้ายิ้มยิ้ม แล้วเขาก็ค่อยๆจูบนางเอก บอกเลยว่าช็อตนี้ฟินตัวแตกมากเขินแทนนางเอกหนักมากค่ะ แล้วในขณะที่ทั้งคู่กำลังจูบกันอย่างดูดดื่ม กายองเพื่อนของนางเอกก็กลับมาพอดี เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามชมกันในตอนจบ บอกเลยว่าฟินหนักมาก แอดโดนกีกวังตกเข้าแล้ว รอยยิ้มใจละลายมากๆค่ะ